ไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจเป็นกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาครับที่โรงเรียนแพรกษาวิเทศศึกษาฝ่ายมัธยมตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีข้าราชการทหารตำรวจประชาชนจิตอาสาร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์กำจัดวัชพืชครับนี่โอ้โหนั่งแพนั่งเรือกันไป
ครับ
สิ่งกีดขวางทางน้ำเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะครับก็มีการเก็บขยะบริเวณคลองหกส่วนด้วยและจากนั้นก็ปรับภูมิทัศน์ริมคลองให้มีความสะอาดสวยงามมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับเราไปกันที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างนะครับนายนิวัฒน์ ลุ่งสาครนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านก็ได้ไปเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เช่นกันนะครับทำความสะอาดครับบริเวณวัดเทพกุญชรวรารามครับหมู่ที่สามตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแล้วก็น้อมรำลึกนะครับเนื่องในวโรกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีกำลังพลจิตอาสาจากหน่วยทหารตำรวจส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสานะครับเข้าร่วมกิจกรรมด้วยการเก็บทำความสะอาดพื้นที่และปรับปรุงพื้นที่นะครับบริเวณวัดเทพกุญชรวรารามพร้อมทั้งมีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยนะครับในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีจำนวนสิบสามครอบครัว
นายเสถียรเจริญเหรียญครับผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานและประชาชนทุกหมู่เหล่าก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์พัฒนาปรับปรุงศาสนสถานเพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับประชาชนในพื้นที่ก็มาทำความสะอาดกันในบริเวณวัดครับ
ครับช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะถึงหรือว่าถึงถึงเข้ามาแล้วครับในเทศกาลของบุญกฐิน
ครับ
ครับหลายพื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมทำบุญแล้วแหละครับโดยครอบครัวนะครับทางด้านของขนแจ่มนะครับก็นำพุทธศาสนิกชนนะครับร่วมถวายผ้ากฐินสามัคคีที่วัดนาจอมเทียน นายสนอขนแจ่มนะครับบริษัทบ้านอำเภอเทรดดิ้งนะครับบริษัท บี อี ซี คอนกรีตจำกัดครับก็เป็นประธานทอดผ้ากฐินร่วมด้วยนายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาครับเป็นประธานอุปถัมภ์ร่วมถวายผ้ากฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จตุปัจจัยทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยสามสิบห้า บาทถวายแด่พระครูประหลัดสมศักดิ์นะครับฐานะระโตพระอาจารย์ตุ้มครับเจ้าอาวาสวัดนาจอมเทียนเพื่อที่จะสมทบทุนปฏิสังขรณ์บูรณะนะครับพระอุโบสถหลังเก่าและหลังใหม่รวมไปถึงศาลาลายครับทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและถาวรวัตถุจันรงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปครับโดยผู้เข้าร่วมพิธีก็มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด
ส่วนที่วัดหนองหนองรีครับตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ก็มีชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนนะครับไปร่วมงานแห่ต้นกฐินหลังจากที่มีผู้ใจบุญเนี่ยนำต้นกฐินมาแล้วก็มีการแจกกุ้งตัวใหญ่มากครับ แจกกว่าร้อยกิโลกรัมด้วยกัน
ครับ
ราคาก็ถ้าเทียบราคาเนี่ยประมาณแสนกว่าบาทครับ
ครับ
ก็นำมาแจกให้กับชาวบ้านแบบฟรีๆนะครับเพื่อเป็นการทำบุญแล้วก็อยากให้ชาวบ้านเนี่ยได้กินกุ้งตัวใหญ่ๆครับ
ครับ
โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อตัวเองก็ได้ความสุขนะแล้วก็ดีใจนะครับแล้วก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญโดยการนับเงินต้นกฐินครั้งนี้เนี่ยรวมยอดกว่า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาทครับ
ครับเรายังอยู่กันที่ชลบุรีนะครับพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตาครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีวัดเขาพุทธโคดมครับจังหวัดชลบุรีเพื่อสนับสนุนการศึกษาและก็ซ่อมแซมเสนาสนะนะครับศาลาการประเรียนวัดเขาพุทธโคดมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีซึ่งถวายแด่พระครูวิบูลย์ปริยัติกิจเจ้าคณะอำเภอศรีราชาเจ้าอาวาสวัดเขาพุทธโคดมครับ เราไปกันที่ฉะเชิงเทรากันบ้างนะครับที่วัดท่าอิฐหรือว่าวัดชัยภูมิธารามครับตำบลบางพระอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราครับศาสตราจารย์พิเศษอรรถพลใหญ่สว่างนายกสมาคมชาวฉะเชิงเทราครับร่วมกับนายไมตรีไตรติรานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานทอดผ้ากฐินสามัคคีครับสมทบทุนจตุปัจจัยครั้งนี้ครับก็ เจ็ดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทวัดท่าอิฐครับก็จะนำไปสร้างอาคารอเนกประสงค์ใต้ฐานพระนะครับก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปรางมารวิชัยนะครับหรือว่าหลวงพ่อสมปรารถนาแล้วก็เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้กราบไหว้บูชาและปฏิบัติตามธรรมเนียมสืบไปครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งให้พระปริยัติสารสุธีรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ พระปริยัติสารสุธีได้เข้ารับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณพระอุโบสถวัดบวรนิเวศราชวรวิหารกรุงเทพครับ จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาพระเดชพระคุณพระราชวัชราภรณ์เจ้าคณะภาคหนึ่ง สอง สามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เข้าสู่พระอุโบสถ พระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารได้จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธนฤมลทัน ทันโมภาสครับ
ครับ
พระพุทธปฏิมาประธานในเวลาต่อมาครับนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เป็นผู้อ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งให้พระปริยัติสารสุธีผู้รักษาราชการแทนคณะอำเภอบางปะอินลาดบัวหลวงและรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอ่านคำสั่งแต่งตั้งให้พระมหาวิทวัฒน์ภารวุฒโตอายุ ยี่สิบหก พรรษา หก วิทยาฐานะนทเอกปทสี่วัดนิเวศธรรมประวัติตำบลบ้านเลนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จบแล้วพระสงฆ์ทั้งนั้นเจริญชัยมงคลคาถาพระปริยัติสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าถวายสักการะพระเดชพระคุณพระราชวชรพรเจ้าคณะภาคหนึ่ง สอง สามพระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พระมงคลรัตนมุนีเจ้าอาวาสวัดราชบำรุงพระเถรานุเถระพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาคาถาเป็นเสร็จพิธี
สมเด็จพระสังฆราชครับทรงมีบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีธรรมยุต นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีร่วมพิธีต้อนรับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งให้พระครูวินิตสมณการบุญเสริมอินทโชโตเจ้าคณะอำเภอท่ายางธรรมยุตเจ้าวาดวัดสหธรรมิการามเป็นเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีธรรมยุตจากนั้นได้อ่านคำสั่งของเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีธรรมยุตแต่งตั้งให้พระครูวัชรานโสภิต วัดบรรพตวาสเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอท่ายางธรรมยุตและอ่านคำสั่งแต่งตั้งพระมหาทวีศักดิ์ ติขปัญโยเป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีธรรมยุตพระครูวินิตสมณการครับเดิมชื่อบุญเสริมอกอ่อนอุปสมบทเมื่อวันที่ขออภัยครับอุปสมบทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ อุโบสถวัดสหธรรมิการามโดยมีพระครูบวรกิจโกศลวัดชายนะก็เป็นพระอุปชาครับเคยดำรงตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดสหธรรมิการามเจ้าคณะอำเภอท่ายางธรรมยุตแล้วก็ดำรงตำแหน่งปัจจุบันครับก็เป็นเจ้าอาวาสวัดสหธรรมิการามและเจ้าคณะจังหวัดเพชรบุรีธรรมยุต
ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับร่วมไปเป็นเกียรติในงานเปิดตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหลังจากที่มีการบูรณะครั้งใหญ่ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาด้วยงบประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท นายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีได้ร่วมไปเป็นเกียรติในงานเปิดตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรหลังมีการบูรณะครั้งใหญ่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาด้วยงบประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท จากการบูรณะครั้งนี้ครับก็ทำให้ได้ค้นพบความงามที่ถูกซ่อนไว้หลายอย่างด้วยกันภายใต้อาคารครับที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีที่ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยตั้งใจสร้างขึ้นมานะครับเพื่อใช้รับเสด็จรัชกาลที่ห้า กระทั่งถูกส่งต่อมาเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์แล้วก็ขึ้นเป็นโบราณสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง กระทั่งได้รับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับด้วยการบูรณาการครั้งนี้ก็มีเป้าหมายในการคงไว้ซึ่งความงามดั้งเดิมของตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ สีของผนังนะแล้วก็ลายพิมพ์บนผนัง
ครับ
ก็ทำให้ทางกรมศิลปากรเนี่ยใช้เทคนิคเอ่อเรียกว่าการ การเรืองของรังสีนะครับใช้เรื่องของรังสี X เนี่ยซึ่งเป็นเทคนิคใหม่ที่ใช้สำหรับการศึกษาองค์ประกอบของธาตุ โดยตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับก็จะเปิดให้สาธารณชนเนี่ยเข้าไปรับชมความงามของสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของตึกนี้
ครับเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับเราก็ต้องเลือกคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็สุจริตแล้วก็ไม่ขายเสียงด้วยนะครับโดยผู้สมัครนะครับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลครับและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลครับก็ร่วมกันปฏิญาณตนนะครับว่าจะหาเสียงด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับและเป็นพี่น้องต่อกันหลังเลือกตั้งจบลง
ครับ
สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรีนะครับได้แจ้งให้กับผู้จำนวนผู้รับสมัครนะครับรับสมาชิกนะครับแล้วก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของจังหวัดลพบุรีมีทั้งหมดจำนวนหนึ่งร้อยสองแห่งครับที่เปิดรับสมัครวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมามีผู้มาสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน สองพันสิบหก คนและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง คนรวมทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสามสิบแปด คนครับแล้วก็มีการจัดประชุมผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วทั้งจังหวัดลพบุรีเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจการยอมรับเรื่องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรมปฏิบัติตามกติกาครับนอกจากนี้ยังมีการปฏิบัติตนร่วมกันว่าจะไม่ทำผิดกติกาและเป็นพี่น้องต่อกันหลังเลือกตั้งจบลงทางด้านผู้สมัครแต่ละท่านเองก็รับรองผล คุณสมบัติแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ ตอนนี้ก็ออกหาเสียงกันอย่างคึกคักแล้วครับทั่วจังหวัดลพบุรี ส่วนเสียงของชาวบ้านครับเขาบอกว่าอยากให้ผู้นำคนใหม่ช่วยพัฒนาท้องถิ่น แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องถนน รวมไปถึงเรื่องระบายน้ำครับ
อืมนี่ครับบรรยากาศคึกคักในลพบุรีนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่ที่ลพบุรีฮะไปดูสถานการณ์ของโควิด
ครับ
สิบเก้า บ้างในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรี